ควบคุมไม่ได้แล้ว เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนมาขึ้นในหัวใจ เราเราเลยอยากจะละลาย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 เธอทำฉันร้อนร้อนร้อนจนจะในหัวใจ ร้อนร้อนฉันเลยลุกเป็นไฟ
โปรด่วน
ร้อนทะเลไม่กลัวก็ร้อนไม่ตัวและใจฉันถูกเธอแผดเผา
อะไร โอ้โหใช้ไม่เป็นแล้วอะแบบไม่ได้ไลฟ์นาน
ละลายเมื่อเผาได้ตามต้องการ อยากจะเริ่มต้น
อู้สวัสดี สี่พัน คนด้วยนะครับผม มาทำอะไรนะครับ พรุ่งนี้เพลงผมออกนะฮะ Tomorrow I have new song นะครับ Tomorrow I'm gonna release my new song นะฮะ From ละลาย to Rabbit นะครับผมก็ Don't forget and keep your eye on One Music นะฮะ Tomorrow seven p m โอเค <clears throat> โอเค Tomorrow seven p m
ฉันร้อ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 นในหัวใจ เราเราในอยากจะละลาย
พรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งนะครับ Tomorrow everybody หมิงเทียน อะไรอ่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่ Mellow Pop Yes I have a place tour so มาเจอกันนะครับผม ทุกคน คนดูเยอะจัดอ่ะ
เธอ
Understand นะ yeah จับกระต่ายไงครับ
ทำฉันร้อนร้อนร้อนก็จะกินหัวใจ ร้อนร้อนฉันเลยลุกเป็นไฟ ละลายละลายละลายร้อนทะเลไม่กลัวก็เพราะไม่ตัวและใจฉัน
หรือจริงๆ ผมอาจจะล่อกระต่ายเข้ามาก็ได้นะฮะ นี่ ล่อกระต่ายเข้ามาแบบนี้ อย่างนี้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 
ถูกแต่
พรุ่งนี้ยิงกระต่ายพร้อมกันนะครับผม tomorrow I have new song นะครับ สินเจ้ากักบาล เฮ้ยพรุ่งนี้นะครับเอ้ยไม่ไม่ใช่ท่าเต้นนะครับ ไม่ใช่ท่าเต้นไม่ใช่ท่าเต้นนะ ผมหมายถึงว่าผมก็แบบ ลองลองดูเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ถ้าจับกระต่ายผมใช้สะโพกจับนี่แหละฮะ ได้ไง เออ อันนี้ผมผมทรงผมอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยทรงผมอยู่บ้าน เออสงสัยต้อง เข้าใจไหม ตาผมแดงมากเลยนะ ถามจริงจริงทรงผมอยู่บ้านเชื่อปะล่ะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ เฮ้ยผมเพิ่งไปดูคลิปอันนี้มาเว้ยลูกเจี๊ยบอะน่ารักมากเลยอะเพิ่งไปดูหมายถึงว่าที่ตัวเองอยู่บนอยู่บนเวทีอะ เออโอ้โอ้โอ้ร้องเพลงดีกว่าโหเนี่ยผมมีเพลงอยากร้องในคอนเสิร์ตด้วยทุกคน พี่เจฟเอาไปร้องอีกแล้ว คือ taste เดียวกันสุดๆ ตามไม่ทันแล้ว เศร้า เขานำผมหนึ่งเก้าเสมอ เอาจริงๆ พระเจ้า ผมเห็นแล้วนะ เอ่อ please song like can yeah When you here before, could I look in the eye? You're just like an angel. Your skin made me cry. อุ้ยวันนี้เสียงดีเนี่ย <clears throat> You float like a feather and a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell am I doing here? I don't belong here. I don't care if it hurts. I wanna have control. Want a perfect body. Want a perfect soul. And I want you to notice that I'm not around. You're so fucking special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a weirdo.
What the hell am I doing here? I don't belong here. Oh, she's right. Oh, she's running out again. I said she's running out. She run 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 ไปดูนะครับ เพลงพรุ่งนี้ White Rabbit นะ Tomorrow Run for tomorrow นะ I have a new song นะครับผม Thank you very much นะฮะ run อาจจะไม่พอสูงขนาดนี้ต้องบินแห่ก็ถูก พูดอีกก็ถูกอีก ถามว่าที่คอโดนอะไรฉีดสิวฮะ acne injured คือ เฮ้ย แปลกด้วย อันนี้ขอขอเล่าอะไรให้ฟัง คือผมว่าการฉีดสิวมันเป็นเรื่องไม่ปกติของประเทศอื่น แต่สำหรับประเทศไทยเป็นเรื่องปกติ I want to say that uh acne injured acne injured is very normal in Thailand จริงปะหรือทุกคนรู้สึกว่าการฉีดสิวมันไม่ปกติวะ ปกติปะคนไทยใครฉีดสิวบ้าง อันนี้อยากรู้ คนไทยใครปกติบ้าง เฮ้ยผมเต้นเป็นเต้นเป็นนะ Killing Girl อะกระดูกหักใช่ไหม ผมจะบอกว่าผมไปต่างประเทศมันหาฉีดสิวยากมากเว้ยทุกคน ใช่ไหม For in in Thailand อะ is is very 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 normal for acne injured นะอืมมันมันมันใช้คำแบบนั้นปะเออ and we have a good doctor you know because one they will not make your your skin แบบเป็นหลุมอะเออ If tomorrow you have to use your face อะ you can go to see doctor and hey doctor one hundred one hundred <laughs> inject ถูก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  <laughs> คือภาษาอังกฤษไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ยิ่งเป็นศัพท์วิทยาศาสตร์อยู่แล้ว เออ ใช่ skin เป็นหลุมอะ skin เป็นหลุมเขาเรียกว่าอะไร hole อะ hole on your skin อะนะ if if you use too much นะครับ too much เอ่อ มันเป็น มันน่าจะเป็น some kind of steroid ป่ะ ที่ทำให้ลดการอักเสบ นี่ anti inflammatory <laughs> อะไรนะ yes steroid แต่ว่าถ้าเราฉีดในระดับที่ดีมันก็จะโอเค แต่มันมีช่วงหนึ่งแบบผมกบสิวแล้วแบบ ยิ่งคนอย่างผมอะนะ ไม่ได้พักพักหน้าเลยนะ คือผมจะบอกว่าผมแต่งหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ โอ้ my god ต้องล้างหน้าบ้างนะ เรามาทำเพลงออฟโรดเป็นเพลงอื่นกันบ้างดีกว่า หมายถึงว่าแบบ arrange เพลงของออฟโรดกัน แหวนไปไหน เพิ่งถ่ายซีรีส์วันนี้ไม่ดูเลยเหรอ หู วันนี้เขาเพิ่งลงไปคอนเทนต์ถ่ายซีรีส์ โอ้โห ให้โอกาสทันโสดหน่อย เออ แหม เอ้ย ขอบคุณสำหรับรถไฟนะครับ เออ ให้โอกาสทันมันแหวนมือเวิงว่างให้มันมีเรื่องมีราวบ้าง ยังไม่ให้มันว่างเลยไง จับกระต่ายเป็นไงบ้าง ยังไม่จับเลย จับพรุ่งนี้ จับกระต่ายได้กันพรุ่งนี้ โอเคป่ะเฮีย จับกระต่ายได้กันพรุ่งนี้ จับกระต่ายได้กันพรุ่งนี้ครับ แสงทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครไหม อยากจะพักหัวใจ เราเล่นเป็นอีกจังหวะหนึ่งอะไม่รู้ทำไมเธอนั้นไม่เหมือนเดิม ทุกเรื่องเรื่องเธอทุกอย่างมันฟ้อง แล้วรักที่เคยพูด ไม่รู้จะจริงอยู่ไหม กับรักจริงๆมันจริงมันจงสายตา ทุกเรื่องที่เธอได้ปิดเอาไว้ ไม่รักก็แค่พูด จะฝืนไปเพื่ออะไร ทิ้งฉันไว้มันคงไม่ยากนัก และฉันต้องยอมพ่ายแพ้มันคงไม่ง่ายนัก หายใจไม่ทันอะทำไงดีวะ <coughs> อย่าแสงรักเลย อย่าใจร้ายเลย แค่พูดความจริงแค่นี้ว่าเธอจะไป Oh, Don't pretend baby ง่ายจะตายถ้าไม่รักก็พูดเถอะ Say goodbye บอกเวลากันแค่นี้ I don't want you to lie ทุกคนนะผมเนี่ย บางทีต้องสู้กับเสียงในหัวนะ เคยสู้กับเสียงในหัวมั้งไหมอยากฟัง I'm not okay อ่ะ I'm okay ไม่โอ ผมอาจจะต้องร้องได้คนเดียวนะทุกคน เพราะว่าไม่มีคนมา featuring นะครับ อาจจะแบบ เออ <coughs> ฉันคิดถึงเธอมาก อยากให้เธอรู้คิดถึงมากมากอยากระบาย อยากให้รับฟังเรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างในแสนจะเป็น ติดที่ร้องกับน้องมาร์คเอาใหม่ เอาใหม่ มันติดที่ร้องกับน้องมาร์ค ขออีกรอบละ มันติดที่ร้องกับน้องมาร์คมา <coughs> No, I don't want to join. Sorry. ฉันคิดถึงเธอมาก อยากให้เธอรู้คิดถึงมากมากอยากระบาย อยากให้รับฟังเรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างใน ฉันคิดถึงเธอมากแต่ไม่อยากทำให้เธอหวั่นไหว ได้แต่กลั้น หายใจ และตอบทางไปถึงนี้ <coughs> ฉันโอเคเลย วู้ฮู้ พบรัก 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 พบ รัก พบ รักเหรือ <coughs> ได้สิครับ ฉันชอบเพลอบอก ไม่ใช่ <coughs> รัก <coughs> ฉันชอบเพลอบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา ไม่ใช่ อืมอืมอืม ใน รักเราอยู่ไม่ไกล เธอจากหัวใจของคนหนึ่ง ฉันชอบเพ้อบอกรักคุณทุกครั้งที่ได้สบสายตา คุณรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา ไม่รู้คุณได้ยินบ้างไหม คำว่ารักลอยอยู่ไม่ไกล ที่ออกมาจากหัวใจคนคนหนึ่ง โอ้ เฮ้ยเธอคือกาแฟในยามเช้าเนี่ย เป็นเพลงที่โรแมนติกมากเลยนะฮะ It's like a lemonade เคยฟังเพลง Lemonade นะครับ เจเรมี่พาซิออนนะครับ <coughs> จะตั้งใจร้องเพลงนี้เลย เพื่อทุกคน เพลงสุดท้ายละ เที่ยงคืนละ จากใจที่หมดหวังไม่รัก อืม จากใจที่หมดหวังกับ จากใจที่หมดหวังกับความรักที่เคยมีจากคนที่ไม่ดีไม่มีค่าน่าสนใจ แต่เธอเข้ามาทำให้รู้ว่าความรักแท้นั้นมีอยู่จริงมันดีสักเท่าไหร แค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแม้จะไกลแค่ไหนขอแค่ได้เจอเสียงหัวเราะนั้นที่บอกว่าเพราะฉันไม่เหมือนใคร ฉันจะทำยังไงหากไม่มีเธอโอ้น่ารักจังเลยลูก น่ารักจังเลยอ่ะเอาใหม่ <coughs> แค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแม้จะไกลแม้จะไกลแค่ไหนขอแค่ได้เจอโอเค ขออีกรอบ <coughs> แค่ได้มองรอยยิ้มนั้นได้อยู่ด้วยกันแม้จะไกลแค่ไหนขอแค่ได้เจอเสียงหัวเราะนั้นที่เธอบอกว่าเพราะฉันไม่เหมือนใคร ฉันจะทำยังไงหากไม่มีเธอโอ้เธอคือท่วงทำนองที่อ่อนหวาน เธอคือสายลมพัดที่อ่อนล้า เธอคือกาแฟในตอนเช้ายิ่งนานวันยิ่งฉันต้องมีเธอ เพิ่มเติมมากกว่าเธอคือไฟที่ให้อุ่นฉันในคืนที่หนาวเหน็บคือคนเดียวที่อยากจะได้เห็นเมื่อฉันลืมตา ไม่เคยพอแค่การจะมีเธอมาใช้ชีวิตด้วยกัน ชีวิต อูโรแมนติกมาก To have love พี่เบิ้ลสวัสดีครับพี่เบิ้ล นี่พี่เบิ้ลเขางอนผมนะผมไม่ไปเจอเขาหลายรอบเนี่ย พรุ่งนี้ผมปล่อยเพลงนะครับ ฝากติดตามหนังพี่เบิ้ลด้วยนะครับ <coughs> พรุ่งนี้ผมปล่อยเพลงนะครับทุกคน สุดท้ายแล้วนะเพลงสุดท้ายแล้วนะผมขอ พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับทัวร์กันยาวๆนะครับ โกนะ ฝาก เออมันต้องยังสี่สิวะ <coughs> Okay, you ready? Let's go. บ่มีอีหยังเปลี่ยนแปลงเราได้นะครับ ชื่อเพลงนี้นะ If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you, I see forever oh so clearly. I might have been in love before, but it never felt this strong. Our dreams are young and we both know you take it where we wanna go. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing I can be sure of, never ask for more than your love. Nothing gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world might change my whole life thought, but nothing gonna change my love for you. จบ จบนอน ทุกคนไปนอนไปซะ Good night everybody. Everything have to sleep นะครับ Everything เลยนะครับ ขอบคุณ everything มากครับ ที่ทำให้เราได้เจอกันวันนี้ <clears throat> I trust you ในที่นี้ฉันเชื่อเธอ จะได้ไรที่ต้องเจอขอเพียงเธอบอก และเพียงยืนยัน จะไม่ทิ้งกัน พรุ่งนี้เพลงใหม่นะครับ ผมฝาก ห้าพัน คนนะครับ Thank you so much นะทุกคน ตาผมไม่ไหวแล้ว ไม่รู้แดงอะไร เวลาเข้ามาในห้องนี้เป็นอย่างนี้ทุกที เอาใหม่เคลียร์ตาก่อนอาจจะเป็นว่าเราตอนนี้ผมเปิดแสงแรงเกินไง <clears throat> Love you from Myanmar, love you too. Oh, come back in New York. Sure. I love in I love N Y vibe. I miss big city. สินจา <coughs> ผมชอบเพลงนี้มากเลยชิงเฉินตาหาย 嗯。悠悠微光不同行，睁开在黎明。趁现在还要期待，会不会我们的爱？ Oh, hello, Nigeria. Love you, everybody. Good night. 晚安。 Good night ครับทุกคน ฝันดีนะครับ
现在还要期待，会不会我们的爱？
Oh, hello, Nigeria. Love you, everybody. Good night. 晚安。 Good night ครับทุกคน ฝันดีนะครับ
现在还要期待，会不会我们的爱？
Oh, hello, Nigeria. Love you, everybody. Good night. 晚安。 Good night ครับทุกคน ฝันดีนะครับ
现在还要期待，会不会我们的爱？
Oh, hello, Nigeria. Love you, everybody. Good night. 晚安。 Good night ครับทุกคน ฝันดีนะครับ
现在还要期待，会不会我们的爱？
Oh, hello, Nigeria. Love you, everybody. Good night. 晚安。 Good night ครับทุกคน ฝันดีนะครับ